ซึ่งใน ตาย <laughs> สวัสดีครับสัตว์ป่าพาเพลินวันนี้ เราจะมาทำเมนูอะไรดี ไก่แช่น้ำปลา <laughs> คอยดูนะครับว่าเราจะทำไก่แช่น้ำปลาไปยังไง โอเค เครื่องปรุงของเราในวันนี้ก็จะมีข่า กับตะไคร้โอ้ยมาเอาปลานี่จนว่าสิเบิดเหรอในเฮียนเจ้าของนี่ครับ ข่าตะไคร้ นี่ก็ขาดไม่ได้ครับขาดไม่ได้ ใบมะกรูดใบมะกรูด ใส่ หอมๆนี่ก็เป็น เครื่อง เฮาอีกอย่างหนึ่ง ใบกะเพรา ใบกะเพราใบกะเพรา ใส่สุดท้าย ก่อนที่เราจะ ปรุงหม้อ ก่อนนี่ครับมีสุเนียวได้อยู่นี่ มีทั้งกะเพรานี่เห็นบ่นี่ อันนี้ก็ปลา ตะไคร้ปลาข่าอันนี้ใบมะกรูด มีเบิด นี่ก็บักพริก เครื่องเทศของเราครบแล้วครับ พริกแห้งหอมแดงกระเทียมมาแล้วด้วยครับเด้อตะไคร้ พริกไทย
เจ้ามาตีได้
นี่ครับ
ไปรอบแรกๆไปกัน
แล้วก็ของแท้ของแท้ เครื่องห้องครบเบิดแล้ว เอามาใส่กัน ถึงขั้นตอนการ หลกขน
เห็นบ่เลย
เห็นเอาคนรอไปแล้ว แจ็คสันคนโก
หนีแกเอ้ยหนี
ตาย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 จุ่มข้างไป ถอนคนถอนคน
ไก่
คนมีความรักโลกคนไก่ไก่จะเป็นสีชมพูด้วยนะ
บ่แม่นนะครับ
ขาฟ้องครับอันนี้ แม่งสิกินไงบ่เฮาคือ
ไม่ว่าไปลงทุน
เสียหยังกินนี่หนึ่งบาดาลบ่
เออ โอ้ยกูอยากทายขึ้นไปได้เนี่ยทายขึ้นไปมีแต่บอยแบนด์น่ะยืนมึง
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว โอ้มันต้องถ่ายอยู่
บอยแบนด์
เสียหยังกิน เสียหยังกินก่อน
บาดาลครับบาดาลซับแล้วใส่ ซับแล้วใส่หม้อเลย
เขาเอิ้นอูบาดาลฮึหนึ่งบาดาลอูบาดาลนี่เนาะ
ตุ๊ดเอียงก่อนเฮ้ยเอียงวะ
อูบาดาลล่ะ
หนึ่งบาดาลบ่เอียงอูบาดาล
หนึ่งบาดาล เขาเอิ้นหนึ่ง
ซับใส่หม้อครับซับใส่หม้อเลย
มันบ่เสียง
ซับใส่หม้อหนึ่งเลย
เออ ใส่จนเป็นตาย้าน รอวะ
รอ บทบาทไม่ไหวรอกว่าโตเลย
จะอายพุ่งเลย
บ่มีหรอกพุ่ง
บ่กล้าเลี้ยวเบิ่งพุ่ง
กูไม่เห็นเลยนี่พุ่งบ่มีบ่เห็น
ดาก <laughs> เห็นก็เห็นดีเห็น
สู้หมดอันกี่ก็เดือ
บ่เห็นบ่เห็นบ่ได้ซูมบ่ได้ซูมบ่เห็น ครับวิธีขั้นตอนการปรุงของเรานะครับ เราก็จะใส่นี่ครับนี่เขาเรียกว่า เครื่องเทศ เครื่องเทศครับ โอ้ยขึ้นเป็นตะเพชรเถอะล่ะเอาไว้เรื่องห้อง
ใส่ไปเลยลูกเว้ย
อย่าว่าเด้อถั่วผู้ตามเครื่องเด้อ
โอ้ยถวดผู้หันตัว
กินบ่ได้เด้
ถวดผู้หันตัว
ใส่เกลือ เกลือ เกลือเกลือเกลือ
งั้นไหนจะกินต้นป่ากินได้
เกลือแล้วก็
หลวงหนึ่งตั้งแต่เว้น
ชูรส รสดี
แกต้องถ่ายไปนี่แล้ว
ครับ
รสดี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  รสดีรสดีรสดี ซีอิ๊วขาว ใส่เบิร์ดครับนี่ยังใส่ได้เบิร์ดใส่เบิร์ดซุเนี่ย ซอส น้ำมันหอย ยังไม่เติมเอา
แต่อยู่แบบนี้ล่ะ
พ่อ
เราก็จะใส่ ใบมะกรูด จังหน่อยไปใส่ไข่น้ำ
แต่ว่าบ่ใหม่ดิ
ใส่ไข่น้ำ
ใส่บ่
พ่ออุดี
แนวอันนี้
จะเห็นใหม่เด้ออุตส่าห์เขาว่า
แนวนัวแนวนัว
อุ้ย
นี่หอม ใส่เบิร์ดใส่เบิร์ด
ใส่
มีแต่ใบ
ใส่เลยดอกมันแห้งแล้ว
กิน
ไป นี่ เทคนิคอยากให้มันเปื่อยไว้ครับใส่ส่วนลงไป ใส่ลงไป มันสิไปกระจายความร้อน ข้างใน ที่มันไว้นี่แหละ มันสิเปื่อยไว้ ลงไป นี่ครับ
ไปยังครับขั้นตอนนี้
ขั้นตอนนี้ก็คือ การว่าง หม้อ บ่ให้มันฟิวครับ
ชุบน้ำครับเอามาชุบน้ำ
เอากระดาษทิชชู่มาชุบน้ำครับ ไม่ตายขาดไปเลย เอากระดาษทิชชู่ชุบน้ำไป เห็นฟิว นี่ครับเราจะเอาหม้อมาลง ได้ขนาด ปึ๊บ ปึ๊บ งั้นเอา น้ำแข็งมาใส่
เปลี่ยนใส่น้ำแข็งครับ
กูจะใส่น้ำแข็งเพราะว่า มันได้ใส่โดนกว่าน้ำธรรมดาน้ำธรรมดามันจะได้เปลี่ยนน้ำดู ได้แล้วก็เอามาอุดทางข้าง ให้มีหม่องฟิว เอาแล้วเอาแล้ว ตั้งเตา น้ำต้องใส่อันนี้มันสิน้ำมันจะออกมาที
สิมาอีกครับ
เอาปิดไปดี เก็บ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  เก็บเก็บฟิว
เดี๋ยว
น้ำแข็งมันสิละลายไป ละลายไปให้น้ำแข็งออกแต่ว่ารอบข้างมันสิบ่มีอายออกเด้ มันสิบ่มีอายออก ปิดไว้ดีเห็นบ่ รอจนกว่า น้ำแข็งน้ำเย็นนี่กลายเป็นน้ำอุ่นจักหน่อยเราก็เอา ยกเปลี่ยนน้ำแข็ง น้ำมันอุ่นแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำแข็งใหม่ เพราะว่าคันเราบ่เปลี่ยนทางล่างมัน สิ ไหม้เพราะว่ามันใช้ไอน้ำออกจาก นี่ลงไปทางล่าง เห็นครับโอ้ยมึงเนี่ย งามพองามดี โอ้ย
ได้บ่นี่
เห็นเทถิ่มแล้วเนาะเปลี่ยนน้ำใหม่ไหม หอมครับวะ
บ่ฮ้อนเลยเนาะบ่ฮ้อนเลยเนาะ
นี่คือหอมแต่ว่า มันพออุ่นนี่แหละ ใส่เครื่อง ปรุงสุดท้ายครับน้ำสุดท้าย
ไป
หอมหอมหอมหัวเลย
ได้แล้ววะ
ครับลืม
ติด
โอ้ยพริกไปดีครับมันเอาไว้
เอา
ลื
บ่หยังดอกเอา
มใส่เลือดครับว่าเป็นหยังว่างไว้แต่ว่างตำแหน่งเก่าลืมใส่เลือดครับ
ใส่ ใส่ข้างๆ
ปึ๊บปึ๊บ ก็สิว่าภาพน่ากลัว
มาลงอ่ะ
ลงไป ก็คนตลอดนี่
ตบลงคน
คน ว่ากูบ่ตอบเขาแล้วเขาเชียร์
ผสมเนาะ
เออเอาสมยังไงพอดี
กูที่กันหลับจอด
พริก ผงชูรส บักนาวน้ำปลา
ไอ้ของเงินจะก่อยได้
กระเทียม ผักชีฝรั่ง เดี๋ยวเขาใส่อันน้ำเนี่ยเด้อน้ำนี้พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันจะนัวหมดพอแล้ว
ไอ้ก่อยได้ ไอ้ของเงินจะก่อยต่อด้วยนะ
แล้วเขาจะเอาก้อนเลือดมาสมใส่จังไง
ไอ้ของเงินจะก่อยต่อ
มันห่อนตัว
เอ้ยมันมาท้องหอนแล้วนี่ครับ น้ำที่สี่ แต่สามน้ำกับพอแห้งอยู่นี่
โอ้โห อู้เลย
สมควรแล้วนี่เห็นว่าโอ้ยเอาอันนี้ออกกันเอากระดาษออกถิ่มเลยถิ่มเลย
น้อง เอากระดาษทิมนะครับ
เออครับถ้าถิ่ม
กินไม่ได้นะครับจะไปกินนะ
กินได้ให้เก่าละคันผู้ใดอยาก
ยังยำไง
เออนี่ครับ
โอ้สภาพไม่ได้หรอก
โอ้ยสุดยอดแล้วครับนี่ฟังเสียง ถ้าเป็นเมืองในถาดพระเขาด้วยครับนี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว ค่อยๆค่อยๆกูจะไม่ได้กินเรียนแล้วไม่ไหลอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
พอไหมครับ
เอาเลยครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
มือครับผลงาน
นี่ครับผลงาน
โอ
อุ้ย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 โอ้ยนั่นแหละครับนี่ครับ
้ โหใส่หอดสอนครับพี่น้อง
นี่แหละครับ ที่เขากระจายความร้อนมันออก น
ขันสอนี่โอ้ยหายสนาคน
แจมบ่
อุ้ยท่านเบิดดิ เดี๋ยวตอนหนึ่ง
แจมเออแจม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 เที่ยวให้เบิดเที่ยวให้เบิด
เริ่มจะติดกระทะ
นี่ครับนี่ครับ นี่ นี่นี่นี่เบิด สวยงามพระรามแปด แล้วเขาก็สิตักเลือดไปใส่ใช่เหรอ
เอาสอน
เลือดไปใส่แก้ว โอ้ยอันทับพี่เขาใส่ปะบ่เดี๋ยวมานำ เขาตักเลือดไปส่งใส่แก้วจักหน่อยจักเครื่องหนึง
ครับ
บ่ดอกบ่ดอกนี่ครับเลือดโอ้ยพุ่นน่ะ
ก่อนเลือด
งามกว่านี้ก็แม่นนางสาวไทยพุ่นแล้ว
โทษปลาตีเนี่ย
โอ้ยบ่ได้เบิดได้ต้องเอาจักเครื่องจักเครื่องจักเครื่อง
ไก่เป็นบาท
โทษปลาตีเนี่ย
เอาจักเครื่องนี้ไว้จงไว้กินน้ำเนี่ยโอ้
บ่คือเรากินตีน
กินตีนอยากกินตีนคนมากินตีน
คนมาตีน
เขียวเขียวไม่อยากกินตีน เขียวไม่อยากกินตีนนี่ครับสูตรเด็ดแก้วสูตรเด็ดเอาเลือดมาใส่ คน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  อันนี้ก็สูตรเด็ดด้วยกัน อ้าวเขาจะว่าเสีย
อุ้ย ไอ้ชูโหแก
นี่ครับสวยงาม เรื่องนี้ครับนี่นะครับชีวิตอีสานบ้านเฮามื้อนี้มันช่วงนี้บ่ค่อยได้ไปหาอยากหยังกินหยังครับกินเหาะ เหล้าเหาะไอ้โบกปูนโบกหยังบ่ได้อยากได้กินทำนี่แหละบ่ค่อยได้ไปหาครับช่วงนี้ยากยากเวียกยากงานอยู่ เอาครับวางเลยครับ
มาครับกินข้าวพี่น้อง
นะครับ
สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งดิ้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 ง
ให้สัตว์ป่าผ้า
ให้สัตว์ป่าพาเพลินในเด้อครับผม
ครับผม ให้มันจวดขึ้นบังไฟ
ให้มันจวดคือบังไฟล้าน
เอ้ยแซ่บหลาย
กินไก่ไอ้ปิ่งนะ
โอ้ตะกี้อยู่กับที่ทำอยู่ที่ทำ
จาน
ซื้อหมูมาเนี่ย
แม่งเครื่องที่
แบ่งเงินดิ
ซื้อหมูมาเนี่ย4-5 ขีด
กู โอ้ผู้เห็นบ่ได้กินผู้กินบ่ได้เฮ็ด
เดี๋ยวหน่อยมื้อนี้ดีกว่า
มื้อนี้เลยว่ะกินไตกิน นี่ผู้เฒ่ากิน
ซื้ อหมูมา4-5 ขีดบัดนี้บัดเราซื้อแต่ไตครับไตไก่ถึงในไก่มาใส่ซอยแม่นเนาะ แซ่บ มื้อหน้าเขาขาเอาแต่เนื้อมันมา เขามาเฮ็ดแจ่วคือก้อย
บ่เคยกินบ่เลย
เคย
จับไปพี่น้อง
ว่า
คุยไหม
อีหลี จับจับดิ
ต้องจะทำเดือนมัน มันติดมัน มันอย่าง
ก็คุยอะไร จั่งได้เลือดเนาะ